ใช้เหล็กเส้นข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิล นำมาตัดให้ได้ความยาวตามที่ต้องการ หรือตั้งแต่ สามสิบ ถึง แปดสิบ เซนติเมตร เมื่อตัดได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว ใช้หินเจียหรือลูกหมูทำการเจียปลายเหล็กให้แหลมด้วยใบเจีย เมื่อเจียปลายเหล็กจนแหลมแล้ว ทำการงอเหล็กให้เป็นตะขอ เมื่องอเหล็กเสร็จ ใช้ยางในรถจักรยานยนต์เก่า นำมาตัดเป็นเส้นแล้วนำไปรัดตะขอเข้ากับปลายไม้ โดยการรัดให้เริ่มรัดจากด้านล่างขึ้นด้านบน โดยนำยางในรถจักรยานยนต์เก่าที่ได้รับการตัดไว้ พันรอบปลายไม้และตะขอ ดึงให้แน่นทุกรอบ พันไปประมาณ สามถึงสี่ รอบ แล้วสอดปลายยางในเข้าระหว่างตะขอกับปลายไม้ ดึงยางในรัดตะขอกับปลายไม้ไว้ให้แน่น จากนั้นพันไปอีก สามถึงสี่ รอบ แล้วนำยางในสอดเข้าระหว่างตะขอกับปลายไม้ ดึงรัดไว้ให้แน่น ทำสลับกันไปแบบนี้จนกว่าจะสุดปลายไม้ เมื่อพันไปจนสุดปลายไม้แล้วทำการเก็บปลายยางใน โดยรอบสุดท้ายของการพัน ใช้เชือกวางทับยางใน แล้วพันยางในรอบเชือก นำปลายยางในสอดเข้าในบ่วงเชือก แล้วดึงหรือกระตุกเชือกเพื่อเก็บปลายยางใน จากนั้นก็สามารถนำตะขอไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ